สวัสดีค่ะ Dara Gossip มาแล้วค่ะ ด่วนซีวอน Super Junior ติดเชื้อโควิด สิบเก้า มีรายงานข่าวด่วนเมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักข่าวเกาหลีใต้รายงานว่า ค่าย เอส เอ็ม Entertainment แจ้งว่าซีวอนติดโควิด ซึ่งทางค่ายได้ยกเลิกงานบางงานออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยทางด้าน เอส เอ็ม Entertainment ประกาศอย่างเป็นทางการว่า ชเวซีวอน หรือซีวอน Super Junior ติดโควิด สิบเก้า ทำให้ตารางงานต้องถูกเปลี่ยน และบางงานต้องถูกยกเลิกไป ซึ่งงานหนึ่งที่ถูกยกเลิกไปคืองานประกาศรางวัล สองพันยี่สิบเอ็ด มาม่าที่จัดขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ ซึ่งตอนนี้ซีวอนได้ทำการรับการรักษาพร้อมกักตัวตามมาตรการการป้องกันแล้ว ส่วนสมาชิก Super Junior และพนักงานที่เกี่ยวข้องใกล้ชิดกับซีวอน ได้เข้ารับการตรวจหาเชื้อเรียบร้อยแล้ว และอยู่ในระหว่างการรอผลทดสอบ พี ซี อาร์ อยู่ค่ะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจาก T-News ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องดารา Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ